เต็งหนึ่ง แฟร์เท็กซ์ เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เตะหนักศอกคม พบกับแชร์แมง เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เข่าแหลม ร่างกายบึกบึน มังกรดำ โอ้โห ทุกคน ศึกนี้ทั้งสองฝ่ายต่างมีเป้าหมายเดียวกัน คือต้องการสร้างชื่อบนเวทีนี้ให้ได้ เพื่อปูทางสู่อนาคตที่สดใสต่อไป เต็งหนึ่งจะกลับมาแก้ตัวได้สำเร็จสมใจ หรือแชร์แมงจะประกาศชื่อให้ทุกคนรู้จักได้มากขึ้น งานนี้หนักเจอหนัก ถึงใจแฟนมวยห้ามพลาด ศึกลุมพินี หนึ่งร้อยแปด สิบหก พฤษภาคมศุกร์นี้ มังกรปากน้ำโพ มังกรดำ ใครจะกำชัยชนะเพื่อนๆว่าไง ลองคอมเมนต์มาดูนะ